สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนในตู้ค่ะ บอนต้นเล็กเนาะยายได้บอนต้นเล็กมาบางทีเกิด การเสียหายจากการขนส่งมาเอฟแบบต้นเล็กมาค่ะเพื่อนๆแล้วมาดูสิคะว่า ยายนำเข้ามาอนุบาลในตู้จะรอดไหม การเลี้ยงบอนในตู้เนี่ยรอดหมดทุกต้นหรือเปล่า วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมกันค่ะ ตื่นเช้ามาเลาะสำรวจบอนค่ะเพื่อนๆ ว้าว โอ้โห โอ้ เกิดอะไรขึ้นคะเพื่อนๆดูสิ เอา โอ้ โอ้ยต้นอิเหนายาย ทับแบนตั้งแต่เลย มันลงมาได้ยังไงคะเนี่ย พังหมดเลย โอ้ ทลายเนี้ยยายเห็นแล้ว เป็นทลายแรกที่เขาติดลูกค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ปลูกมา ลูกเขาเยอะดูสิเขาคงรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะโอ้ หล่นลงมาอย่างนี้เลยดีนะคะ เนี่ยที่มันไม่โดนตู้ยายเนี่ยเฉียดลงมาหน่อยเดียว แต่ดูหลังคายายสิคะเนี่ยเปิงหมดเลย โอ้ ลูกหมากฟอกเทลเนี่ยค่ะ ดูอิเหนายายต้นนี้แบนตะแต่เลย ต้นนี้ด้วย สาคูด่างยายเนี่ย โอ้ยแก่หรือยังเนาะเนี่ยมันจะกินได้ไหมเนี่ย ใครจะเอาไปกินได้มั่ง มันเป็นหมากที่กินได้ไหมฮะ โอ้ยโอเคโอเค เดี๋ยวยายจัดการก่อนนะคะ ข้างในเขาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับลูกตาลเลย ไม่ใช่หมากค่ะเคี้ยวไม่ได้ แต่ลูกเขาเป็นไต่ๆเหมือนกับลูกตาลเลยเห็นไหมคะ นิ่มๆยังไม่ทันแก่เลยค่ะเนี่ยกำลังกินพอดีเลยโอ้กินได้ค่ะเพื่อนๆกินได้ยายชิมดูแล้วเหมือนลูกตาลเลยค่ะ โอ้แล้วยายจะทำยังไงเขาดีเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะคะ เนี่ย ถ้าแกะไหวนี่ได้ประโยชน์เยอะเลยนะคะ เนี่ยสามารถเอาไปทำ อาหารหวานกินได้เลย ยังไม่ทานแก่ กำลังดีเลยค่ะเนี่ย โอ้ยตัวนี้หนาวยาย ดูนะคะ เนี่ยยับเยินหมดเลย โอ้ยน่าสงสารจัง เละหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ทลายนี้เป็นทลายแรกที่เขาติดลูก เขารับน้ำหนักไม่ไหวเนาะดูสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเยอะมาก โอ้ <laughs> มีก้านอีเหนาติดออกมาด้วย โอ้ มาดูกันนะคะ บอนบางที เราเอฟมาแล้ว เขาขนส่งมากว่าจะถึงเราบางทีบอนเขาต้นเล็กมากเนาะเขาก็จะเกิดอาการค่ะเพื่อนๆแล้วบางต้นที่ยายเอฟเข้ามาในช่วง หน้าร้อนนะคะ เดือนเมษา อันนี้คือต้นที่ยายเอฟมาแล้วก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ <laughs> ตอนเอฟน่ะเขาก็บอกชื่ออยู่ ทีนี้ยายก็ไม่ได้จดชื่อ แล้วเวลาเขาส่งมาถึงยายเขาก็ไม่มีชื่อใส่กระป๋องมาให้ยายเนาะไม่เขียนชื่อมาด้วย ยายก็จำเขาไม่ได้มาในลักษณะต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วมันเป็นหน้าร้อนค่ะเพื่อนๆเป็นหน้าร้อนทีนี้เวลาเขาห่อปิดปากกระป๋องเนี่ยค่ะ อีตรงไอ้คอตรงเนี้ยค่ะ เขาได้รับความกระทบกระเทือนเขาแบบเขาไหม้หมดเลยค่ะเพื่อนๆใบพวกนี้จะเสียหายยุบลงไปหมดเลย นี่มาถึงยายก็ มาทำการแก้ไขปัญหาโดย เด็ดใบที่เขาเสียหายอ่ะมันมีแค่3ใบเนาะยายก็เด็ดออกไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เหลือแต่ตอข้างล่างซึ่งเขาเพิ่งจะเริ่มเป็นต้นเล็กๆมายายก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดยายก็นำเขาออกมาล้างรากค่ะรื้อหมดเลยล้างแล้วก็นำมาอนุบาลลงในกระถางเนี่ยค่ะอันนี้เอฟมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ พฤษภามิถุนา2 เดือนกว่าแล้วค่ะ ปรากฏว่าเขางอกขึ้นมาค่ะเพื่อนๆเนี่ย <laughs> อย่างกระบอนเกิดใหม่เลยค่ะคือยายก็ไม่ได้หวัง แต่ยายลองดูค่ะผลปรากฏว่า รอดนี่งอกออกมาเป็นใบอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ยายก็จะเอามา ใส่ถาดจานรองอย่างนี้ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยแล้วก็อันดินในกระป๋องนี่ก็ใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็เอา อันตอที่เขาเหลืออยู่แล้วก็รากแค่2-3รากอะค่ะ ใส่ลงไปในดินแล้วก็เอามา อบอยู่ในตู้รวมกับพี่ๆเขาพวกนี้ละค่ะผลปรากฏว่าเขาแตก หน่อขึ้นมางอกขึ้นมาใหม่เหมือนกับต้นที่เพาะขึ้นเพิ่งเกิดเลยนะคะเนี่ย สรุปแล้วก็คือว่าได้ผลค่ะอีกต้นหนึ่ง ดูนะคะส่วนอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ ต้นนี้คือ ยายไปดึงใบของกระถางที่เขากำลังจะทิ้งใบค่ะเพื่อนๆดึงแล้วทีนี้อันจอมเขาติดออกมาจากใบที่ยายดึงทิ้งอะค่ะติดออกมานิดนึงโดยที่ไม่มีรากนะคะยายก็ตัดก้านใบทิ้งไปแล้วก็เหลือแต่จอมที่ยังไม่มีรากอะค่ะนิดเดียวเอามาชำลงในกระป๋องนี้แล้วเอามาอบอยู่ในตู้แตกขึ้นมาใหม่ค่ะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> สรุปแล้ว ก็คือ บอนที่ยายเอฟมาทั้งต้นเล็ก แล้วก็ เกิดจากความเสียหายก็มีแล้วเอามาชำอนุบาลเขาอยู่ในตู้เขาฟื้นและรอดทุกต้นค่ะเพื่อนๆไม่มีต้นไหนที่ไม่รอดเลยอันนี้ยาย แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเนาะ ถ้าใครซื้อบอนมาต้นเล็กแล้ว คิดว่าจะเลี้ยงเขาไม่รอดยายแนะนำว่าให้นำมาเข้าตู้อบ ถ้าไม่มีตู้อบก็ให้ ทำตู้อบขึ้นมาโดยการหาตะกร้า พลาสติก แล้วก็ เอาถุงใหญ่ๆมาหุ้ม ตะกร้าอีกทีนึงแล้วก็นำ กระถางต้นไม้ของเราต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาขันหรือกระมังก็ได้ ใส่เข้าไปในตะกร้าข้างในแล้วก็เอา กระถางต้นไม้ที่เราจะอนุบาลใส่เข้าไปในตะกร้าแล้วก็มัดถุงพลาสติกข้างนอก ไม่ให้ลมเข้าออก แล้วนำไปวางไว้ในที่ ใต้ต้นไม้หรือที่ร่มๆอะค่ะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะคะ ฟื้นค่ะเพราะว่าบอนสีเนี่ยขอให้เขามีรากเดี๋ยวเขาก็โต อันนี้รุ่นที่ยายเปลี่ยนเข้าไปแล้ว เขาเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย พวกธาตุบางแก้วหน้าเขียวพวก สองฝั่งโขง นางรากสดนะคะเขาเริ่มฟื้นแล้วเริ่มโตต่อเนื่องแล้วค่ะแต่ต้นที่ยายยังไม่ได้เปลี่ยนเข้าก็คือต้นนี้ค่ะมนต์สวรรค์เนี่ยเขาเริ่มโตเกินกระถางแล้วค่ะ เขาโตเร็วแล้วก็ตัวนี้ถางแล้วก็ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสูงมากเลยอันนี้ หนุมานขัดสมาธิค่ะตัวเนี้ยสูงปรุดเลยโตเร็วค่ะเขาอยากโตกระถางเขานิดเดียวดูนะคะเขาสูงเก้งก้างเลยเดี๋ยวยายอันนี้คือยายมาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงและดูแลบอนของยายกันเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ